ครับนะครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีมิตรรักแฟนงัวนะครับผู้รักในการเลี้ยงงัวทุกคนนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับยังอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือภูดินนะครับพี่น้องเป็นเสาร์วันอังคารนะครับผม เสาร์วันอังคารที่สามสิบ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับอยากได้งัวหางัวไปเลี้ยงนะครับเบิ่งในช่องบ่าวเอเราว่ามักนะครับเบอร์โทรนะครับบ่าวเอขอให้อยู่เด้อครับพี่น้องครับนะครับโทรสอบถามในห้อยนะครับเจ้าของงัวเพิ่นเอา นะครับ
ว่าเลยเจ็ดเดือน
รายละเอียดส่วนใดนะครับทายบ่ครบบ่จบจังใดนะครับให้ถามเจ้าของงัวเด้อครับพี่น้องนะครับพี่น้องอยากฮู้ลึกฮู้ แบบนมติ่งบ่อันนั้นอันนี้บ่นะครับสภาพเล็บมีปัญหาจังซั่นจังซี่บ่คุ้ยบ่ขี้บ่นะครับให้สอบถามเจ้าของงัวนะครับตกลงราคากันนะครับส่งฟรีบ่ส่งฟรี นะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวจะพาพี่น้องนะครับเข้าไปชม เบิ่งราคางัวกัน ว่าสิเป็นจังไดนะครับตลาดภูดินตลาดใหญ่เด้อครับพี่น้องแต่ว่าวันอังคารเพิ่นเปิดเสริมขึ้นมานะครับเปิดเสริมขึ้นมา สำหรับเส้นทางนะครับพี่น้อง ไปสะดวกมากไงนะครับเส้นสองสองเจ็ดนะครับสหัสขันธ์กาฬสินธุ์ นี่แหละติดถนนสี่เลนเลย สำหรับพี่น้องเฮาจะเข้ามาจับจ่ายซื้อขายก็เข้ามาได้ นะครับทุกเสาร์วันอังคารกับวันศุกร์นะครับเอาสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
ได้มาตัวครับ
มาเดี๋ยวมาหาตัว
ได้มาหาตัวนะครับเอาตัวนี้ก่อน
อันนี้เคเคสามหนึ่งด้วยนะ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ
ได้เจ็ดเดือนกว่า
โอ้แข้งขาใหญ่เนาะ
อย่างนี้
ราคาอะไรวันนี้น่ะ
เปิดไปสามสิบ
สามหมื่นนะครับราคาห้องนะครับพี่น้อง
ต้องลองไปแล้ว
ต่อรองได้นะครับงวดจักเดือนก่อนน่ะ
ว่าเจ็ดเดือนนี่ขอแปดเดือนนี่
งวดเจ็ดเดือนเข้าแปดเดือนนะครับปาดบั่นถ่ายเปิดเปลืองเสื่องพี่น้องเอาประทัดหลังนะครับผม
เจ็ดกว่า ไปทัดหลังเก่งอยู่
ใบหลอดมีบ่น่ะตัวนี้
ไปหลอดเจ้าของแล้วก็เอาเน็บไปหลังข้างกับเพื่อนเพิ่นเนาะ ผู้เฒ่าเลี้ยงงัว
เอา
<laughs> มันเน็บไปพวกงัว
เบิ่งต้นตัวเอา นะครับพี่น้อง
ไปดึงไม่ได้
นะครับ งวดเจ็ดเดือนกว่าๆ
ไม่ได้ต้องเอา
นะครับเขายังแต่งทันอยู่เด้อครับพี่น้องนะครับผมเขายังแต่งแต่งได้สบายนะครับบือลึงงาม ยังขาดีสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้สายพันธุกรรมนะครับพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ไปเลี้ยงนะครับนี่พี่น้องเขายังน้อยๆอยู่ เอาไปจี้ไปดาดไว้เป็นง่วงหัวโล้นนะครับผม ค่าแต่งก็บ่แพง เจ็ดแปดร้อยนะครับแล้วแต่สถานที่ เป็นตะเลี้ยงอยู่ดอกครับพี่น้องนะครับยืนยกยืนเชิดดีอยู่ สามหมื่นนะครับราคาห้องก็น่ะเนาะ
เออไม่ครับ
ราคาห้อง
แต่มันลูกว่าเรียนมาเลยนะครับค่ะท่านว่าตัวนี้
นะครับ ยังต่อรองกันได้อยู่สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับลูกสาว
หลังสี่หลังห้า
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องนะครับ เอาตัวต่อมา
ต่อไปนั่น
ได้บัตรอ่ะ
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพันบาทนะครับ ราคาห้องเป็นงัวแดงโบดนะครับพี่น้องงัวแดงโบดนะครับครบเครื่อง ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบบวกได้นะครับประทัดหลังงามเหมือนกัน แข้งขาดีเนาะนะเนาะ
นั่นแหละแม่
แข้งขาดีนะครับประกันให้ เอาเครื่องบดเครื่อง
จะเทียบไปร้านไปรู้ว่า
กีบหูบดนะครับแข้งขาดีสภาพเล็บบ่มีปัญหา เราพี่น้องเขาอยากได้ไปเลี้ยงเลยครับนะครับ สองหมื่นสองหมื่นสามเนาะนะเนาะ
สาม
สองหมื่นสามนะครับราคาห้อง ต่อรองไหนเก่า เอา ตัวนี้บาทตัวเลี้ยง
ตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้า
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ต่อรองได้เขา โอ้กันดีน้ำจังเลย
ราคาเบาๆนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
เงินหน่อยเงินไหลก็เลี้ยงได้
โอ้หญ้ากำลังปรุงเนี่ยครับพี่น้อง
เงินหมื่นกว่าบาทก็เลี้ยงได้
นะครับ หลาย เฮียนพื้นที่ได้หลายนะครับหญ้าปรุงหลาย อยากได้เครื่องตัดหญ้าสองพันกว่าบ่ต้องซื้อครับพี่น้องมาซื้อเอางัวนี่
เดี๋ยวว่านี่ละเจ้
<laughs> เบิด
ว่าได้เติมน้ำมัน
หญ้าแล้วก็ไปขายตัวหมื่นกว่าบาทนึงแหมไปซื้อเครื่องตัดหญ้าสามพันกว่านะครับห่างมากบ่ได้ อิหยังนี่ถิ่มพี่ไอ้เก่านะครับ
นี่บ่ได้เติมน้ำมันยาก
อืมน้ำมันก็บ่เติมจูงออกไปมัดไว้รถเนาะพ่อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
เจ้าสามกับต่อแล้วนี่คือเก่าเลยแม่
ตัวนี้บาทอะน่ะ
เจ้าสาม
สองหมื่นสามพันบาท ตัวนี้ก็หนังดีกันเนาะ หนังดีคือกันนะครับเบือเรื่องเงานะครับพี่น้อง ว่าจักเดือนน่ะตัวนี้
ว่าตัวนี้ที่เขาเก้าเดือนละ
กำลังสิเข้าเก้าเดือนนะครับส่วนสูงก็ประมาณร้อยสามสิบบวกลบนะครับพี่น้อง
ไปกันเนี่ยไป
งามๆ เอาเบือลิงดีเบือลิงดีเนาะตัวนี้ นะครับเบิ่งบั้นท้ายเครื่องดำๆ สำหรับพี่น้องเฮาอยากได้ไปเลี้ยง เท่าใดก็น่าราคาอีกเทื่อนึง
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพันบาทนะครับราคาห้อง หัวแดงเด้อครับพี่น้อง สองหมื่นสามพันนะครับราคาก็ยังต่อรองกันได้อยู่ นะครับ เอาตัวนี้จักบาทนะ
สองหมื่นห้าพันห้า
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับราคาห้องคือกันเอาสำหรับพี่น้องนะครับผมอยากได้งัวสาวไปเลี้ยงเด้อครับอยากได้ไปเข้าโครงการนะครับเมาก็เพิ่นไปเลี้ยงได้เด้อครับพี่น้องนะครับผม งามๆนะครับ บ่มีตำหนิกันเนาะนะเนาะตัวนี้ นะครับตำหนิไม่มีนะครับเพิ่นเช็คให้แล้วนะครับหรือว่าพี่น้องอยากรู้ส่วนลึกส่วนใดเพิ่นเช็คอีกนะครับผม จังโทรสอบถามเข้ามาอีกเที่ยนึงนะครับผมเอาเบอร์โทรติดต่อนะครับนะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ห้าห้าสองสี่
ห้าห้าสองสี่นะครับผม
ครับ
เอาหอยลี่กับมาลาใส่เอานะเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณครับนะครับมันๆนะครับ ผู้ใดอยากได้งัวหาตัวนะครับไล่เลี่ยงไปเลยนะครับพี่น้องแต่ว่าไอ้ทายไปเบอร์หนึ่งฮอดเบอร์ห้านะครับโทรสอบถามเจ้าของงัวเพิ่นเอา นะครับเบอร์โทรก็ขอให้แล้ว
ว่าลูกแม่ แม่ออกไม่ได้ไปดูเขารถ
เจ้าบาทพ่อแม่สาว
เราพ่อว่าเดี๋ยวซีเป็นกล้วย
กลัวเท่าไหร่พ่อ
กล้วยเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาห้องเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาแดงดีเม็ดบักขามเลยครับพี่น้องนะครับผมลูกสาวพ่อได้พ่อตัวนี้มีใบเกิดบ่
บ่มีไอ้บ่มี
ใบเกิดบ่มีเนาะ
ครับ
นะครับแต่ว่าแต่งเขาไว้แต่น้อยนะครับเป็นงัวหัวโล้นหัวลุ้นนะครับ โอ้สีเข้มมีดีเนาะพ่อ เม็ดสีเข้มนะครับเป็นสัตว์ไปพ่อตัวนี้ เป็นสัตว์ไป
อยู่เป็นอยู่
จักเดือนพออยู่เพิ่นปีกว่าๆนี่เนาะ
ที่ที่เขาปีไร
เอางัวบ่ทันพอปีบ่พ่อ
บ่บ่บ่
อ๋องัวบ่ทันพอปีครับพี่น้องนะครับเพิ่นติดสายหูสายกระทบมาจักหน่อยเด้อครับพี่น้องนะครับผมแต่ว่าได้เม็ดสีแดงเข้มนะครับเป็นงัวหัวหลุน งามอยู่ดอกครับพี่น้องนะครับส่วนสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับ เอาเบิ่งหน้าตาสดใสดีนะครับแข้งขาดีตำหนิบ่มีเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่มีหยังบ่มีหยังให้
ประกันให้นะครับตำหนิบ่มี
รับประกันทุกแนวตรงนี้ น้ำที่ไล่เพิ่นเอาซ้ำเห็นนี่ล่ะ
เอา แม่ลูกจักบาทพ่อแม่ลูก
แม่ลูกเดียวสามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพัน
งาม
เอาสามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับลูกออกได้ ออกได้พ่ออาทิตย์ไปพ่อนี่ ใส่บือโฮตะลุนนะครับผม ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับพี่น้องใส่บือโฮตะลุน เอาสำหรับผู้ใดสนใจอยากได้งัวแม่ลูกตัวแรกนะครับไปไว้ แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกสามหมื่นเจ็ดพันนาะพ่อเนาะ สามหมื่นเจ็ดพันนะครับก็งัวแม่สาวสี่หมื่นเจ็ดนะครับ เอา แม่ลูกก็มีตำหนิกันนะพ่อ
บ่มีรับประกันทุกอย่าง
เอารับประกันให้สุยางนะครับ
แม่รับประกันทุกฐานมดลูกทุกอย่าง
ทกถอนขึ้นก็ได้เนาะ
ครับ
เอาทกถอนขึ้นก็ได้เด้อครับพี่น้องนะครับในหอยเพิ่นรับประกันให้ สำหรับพี่น้องเฮาเอาไปเลี้ยงนะครับก็สบายใจได้นะครับ
ใจติดต่อมาเลย คุยได้อยู่
สามหมื่นเจ็ดพันกับสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับเอาเบอร์โทรติดต่อครับพ่อ
จำเบอร์ได้บ่ล่ะ
เอา
เปลี่ยนเบอร์ไหม
ศูนย์แปดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ ห้อยแผน
ครับสนใจติดต่อมาแล้วครับ
ห้อยแผนอยู่น้ำมนต์เนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
เอา งัวงามอยู่อำเภอน้ำมนต์นะครับพี่น้องนะครับผมสำหรับผู้ใดสนใจ
ครับพี่น้องครับ สนใจติดต่อมาได้คุยกันได้
ติดต่อสอบถามพอเราไปได้นะครับผม
แม่แม่ลูกก็มีมักแม่สาวก็ได้
เอา ย่างเข้าไปชมทางนี้เบิ่ง จักหน่อยนะครับพี่น้อง งัวหลายอยู่เด้อครับพี่น้อง หลายเติบอยู่ เอาขยับมาฟังไต่หุ่มจักหน่อยนะครับพี่น้อง เอาหลายปานใดพี่ตัวนี้
ผมเปิดไปสี่หมื่น
สี่หมื่นถ้วน
ครับ
เอาสี่หมื่นถ้วนๆนะครับเป็นงัวทองเนาะพี่เนาะ
ครับ
งัวทองนะครับพี่น้อง
ลูกสามนี่ท้อง
ลูกสามค่าทองนะครับ
ท้องออกฟอร์ด
โอ้ราคาซึ่งกับเพียงเลยครับพี่น้องทองออฟฟอร์ดนะครับ
ครับ ท้องได้สามเดือนครับ
หกศูนย์สี่ทับสี่นะพี่เนาะ เอาหกศูนย์สี่ทับสี่ วันที่สิบหกมีนานะครับวันผสมเนาะพี่
ครับ ครับ
ไล่จากสิบหกมีนาก็
เข้าสามเดือนแล้วมั้ง
สี่เข้าสามเดือนเนาะพี่เนาะ
ครับ
กำลังสี่เข้าสามเดือน
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับด้วยเครื่องเครื่องอุลตราซาวด์นะครับ ผลงานการใจลูกเป็นไงพี่ตัวนี้
งามครับ เพราะว่าเพิ่งแยกลูกออกไปตอนสี่เดือนเมื่อกี้
เอา ที่เด็ดเลยเนาะ
งามครับ
นะครับตัวผู้ตัวเมียครับ
เอ่อเพิ่งแยกไปเป็นตัวผู้ครับ
แยกไปเป็นตัวผู้แล้วครับพี่น้องเอาผู้ใดอยากชมนะครับลูกไส้เพิ่นนะครับ
เชื่องครับตัวนี้
ทักแชทไปได้นะครับพี่น้อง หรือว่าโทรสอบถามนะครับขอเบอร์ขอไลน์กัน นะครับผมขอเบิ่งไลน์นะครับแต่ว่าเด็ดอีดีพี่น้องเห็นลูกมันแล้วนะครับตัวนี้ เอา ท้องสามเดือนกับเจ้าออฟฟอร์ดนะครับโอ้ผสมตัวดีเลยครับพี่น้อง นะครับ ตำหนิมีหยังบ่พี่
บ่มีครับรับประกันทกถอนสูงสุดเนี่ย
ตำหนิบ่มีนะครับนี่แหละแยกลูกออกไปใหม่ๆเลยครับนะครับสำหรับผู้ใดสนใจงัวแม่ท้องแม่มันนะครับส่วนสูงประมาณเท่าใดก็พี่
ร้อยสี่สิบสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกอยู่เนาะ
ครับผม
นะครับผม
วัด
เอา นี่แหละ สี่หมื่นบาทนะครับราคาประกันท้องเด้อครับพี่น้องนะครับซื้อหนึ่งได้สอง ซื้อหนึ่งได้สองนะครับราคาประกันท้อง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะพี่เนาะ นะครับผม เอาราคาห้องต่อรองได้ ว่าสามตัวพี่มื้อนี้เอา งัวน้อยนะครับพี่น้อง อีกคู่นี่ เปิดเป็นคู่เลยบ่พี่หรือแยก
แยกเป็นตัวบ้างก็ได้ครับ
เอา ตัวบ่ทันแต่งเขาจักบาทครับ
ตอนนี้ผมเปิดไว้
สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อครับพี่น้องนะครับงัวสายหูสายกระทุบนะครับโครงสร้างดี ส่วนสูงประมาณร้อยเท่าใดพี่ ร้อยสามสิบห้าบวกอยู่เนาะ ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับยังใหญ่ไปอีกหนานะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นงัว <coughs> อนาคตไกลเด้อครับพี่น้องเป็นงัวกระทบนะครับยืนงามแท้ล่ะครับพี่น้องงัวจังซี่นะครับยืนเหยียดยืนงามนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้หาไปเลี้ยงนะครับหางัวส่งนี่อยู่นะครับติดต่อสอบถามอ้ายเราไปได้ จักเดือนก็พี่อายุเพิ่น
จะเข้าเก้าเดือนครับ
จะเข้าเก้าเดือนนะครับ อ่ะ อายุจะเข้าเก้าเดือน นี่แหละพี่น้องไงกระดูกโครงสร้างดีแข้งขายาว นะครับเอาไปเติมบามันใส่เบิ่งบ่จืดแล้วครับพี่น้องนะครับกีบหูติดบดเด้อครับ หน้าตาสดใสดีเนาะพี่เนาะ
ครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาห้องต่อรองได้เบิดมื้อนะครับพี่น้อง เอามีรถส่งน้องเฮาพี่
นี่ครับ
มีรถส่งนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ครับพี่น้องมีรถส่งนะครับเอาตัวสุดท้ายจักบาทพี่
วันนี้ห้องไว้สามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาห้องนะครับพี่น้อง ต่อรองได้กัน นะครับสำหรับผู้ใดสนใจ ตัวนี้เป็นลูกตัวใดครับพี่
อันนี้ เค เอฟ หกแปดครับ
ลูกสาวเคมหกแปดจักเดือนพี่อายุเพิ่น
ซ้ำกันครับจะเข้าแปดเก้าเดือนแล้ว
เอาอายุซ้ำกันกับตัวเมื่อกี้นะครับผมยกไปก็ได้นะครับพี่น้องนะครับคู่นี้นะครับโทรมาต่อรองเอากับพี่เรา ตัวนี้สามหมื่นเก้าตัวนี้เศร้าเก้านะครับ มันติดกันคักน้องง่วมอยู่กัน
แม่นครับ
เอา มันติดกันคักนะครับแต่ว่าตัวนี้แต่งเขาให้เรียบร้อยเด้อครับพี่น้องนะครับ เอาไปรักษาเขาเอานะครับสิเป็นง่วงหัวโล้นแล้ว นี่แหละ งามๆตัวนี้สิออกบามันหลายๆเลยเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ออกบามันโค่นหางใหญ่ๆนะครับพี่น้อง นี่แหละแข้งขาใหญ่ อาจสิบ่สูงส่ำตัวนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นงัวบามันนะครับ ได้เรื่องเนื้อได้เรื่องหนังนะครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับงัวบามัน เบอร์โทรติดต่อครับพี่
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
สองสองศูนย์ครับ
สองสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์นะครับเอาห้อยเสืออยู่สมเด็จเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับพี่มันๆนะครับผมนะครับขอบคุณครับ
โอ้ถ่ายดิ
ได้มาตัวมา
เอ๊ะ
<coughs> งัวหน่อยบ่พ่อ
หัวน้อยกับหัวใหญ่นี่
ว่ากลาง
เอา
เอาเอาเดียว
จักบาทพ่อ
เอาเดียวนี่ละ
จักบาทพ่อ
ห้องห้าพันครับ
หมื่นห้า
ครับห้องหมื่นห้า
เอาราคาห้องนะพ่อเนาะ
เออราคาห้องหมื่นห้า
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาตัวพ่อมื้อนี้
มาสองตัวครับครับครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
สองตัวตัวใหญ่ เอาจักเดือนพ่ออยู่พุ่น
ฮะ
จักเดือนแล้ว
ตัวนี้บอก
แม่นครับ
สามเดือนสิเข้าซี่ละ
เอา
ประมาณเนาะ
สามที่เข้าสี่ นะครับ หมื่นห้าเนาะพ่อเนาะ
หมื่นห้า
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
พร้อมส่ง
ราคาห้องพร้อมส่ง
อืม
นะครับ
ไก่กับจังว่ากันไก่ส่งฟรี
เอาตัวนี้จักบาทพ่อ
ตัวนี้เอา กันแม่นห้องกับห้องสี่หมื่น
ห้องสี่หมื่น
มีใบเด้
นะครับราคาห้องผสมจักเดือนแล้วพ่อ
สองเดือนกว่าสิเข้าสามเดือน
สองเดือนกว่านะครับผม
ประกันว่าสะสมแล้ว แต่ว่าติดบ่ติดนั่นมันผ่านรอบคือกัน
บ่ทันตรวจท้องเนาะพ่อเนาะ
บ่ทันตรวจบ่จากอืม
เอา ท้องบ่ทันตรวจ วันที่หนึ่งมีนา
ครับ
นะครับสิเข้าสามเดือนตัวพ่อ
เออเออสิเข้าสามเดือนนี่นี่นี่
สิเข้าสามเดือนแล้วนะครับเจ้า
ฟอร์ม
สติงเล่
เก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้านะครับผม
ผู้จูงสวยๆนี่
เอา ของหมอปักเด้อครับพี่น้อง
เออเออ
นะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับก็พอเรา
สู้จูงสวยๆ
สามเดือนบ่ตรวจท้องพ่อแล้วบ่พ่อ
ก็ ก็สิพ่อเด้อ
หรือว่าบ่ทันตรวจ
บ่ทันตรวจ
พ่อบ่ทันตรวจเนาะนะครับพี่น้องเฮาผู้ใดอยากได้ราคาตรวจคุยกันอีกเรื่องนึงแม่นบ่พ่อ
อืมอืมอืมอันนี้ห้องบ่ตรวจห้องราคาบ่ประกันท้อง
เอา ผู้ใดอยาก ได้ราคาตรวจก็โทรมาหาพ่อเรา
ห้องห้องห้องราคาบ่ประกันท้องแต่ว่าเสริงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาบ่ประกันท้อง เอาแต่ว่าเพิ่นเสื่องจักติดบ่ติดนะครับเพราะเฮาซื้อมาคือกัน
อืมก็ก็ อืมหัวซื้อมาคือกัน
สี่หมื่นบ่พ่อตัวนี้
สี่หมื่น
ยกคู่ไปก็ได้เนาะ
ยกคู่ไปก็ได้
เอาคิดซะว่าเป็นแม่ลูกนะครับพี่น้อง
อืมคือจะว่าเป็นแม่ลูกก็ตีไปซะห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้านะครับ
อืม อืม
เอาราคาสองตัวเด้อครับพี่น้อง
อืมอืมตีเป็นแม่ลูก
ราคาห้อง นะครับสำหรับผู้ใดสนใจ
ครับ อืม
เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
หกเก้าสี่แปด
หกเก้าสี่แปด
เอ่อพอ
นะครับผม
ถูกน้ำมนต์เฮานี่ล่ะ
พ่อจุกเนาะพ่อเนาะอยู่หน้ามนนะครับ
ครับ ไอ้ซื้อสังทอง
ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันมันนะครับ
น้องว่าสิไทยไม่ซื้อบักสังอยู่
แม่จักบาทแม่ตัวเขา
ตัวนี้บ่
ครับ
ห้องไว้สิบเก้าห้าร้อย
สิบเก้าห้าร้อยนะครับแยกลูกบ่ครับ
แยกลูกค่ะ
ท้องไว้แม่ บ่ทันท้องนะครับ แม่แยกลูก นะครับสำหรับผู้ใดสนใจเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
แม่แยกลูก
ราคาเบา
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ ราคาอิงเนื้อเนาะแม่เนาะ ราคาห้องอิงเนื้อนะครับผม เอา ห้องเบียดเนี่ย นี่แหละผู้ใดสนใจ อยากได้งัวเมียโค้งนะครับไปกินหญ้านะครับมันจังคาบ่หลาย ได้ผสมเร็วเด้อครับพี่น้องซื้องัวหน่อยส่วนที่ได้ผสมนะครับรออีกหลายเดือน ซื้อจังสิไปนะครับ เป็นสัตว์เร็วเนาะแม่เนาะซื้อจังสิข้าวเดียวได้ซื้อนี่นี่
ๆแมน
ซื้องัวหน่อยถ่าเป็นปีแม่ ส่วนจะไปถ่าปีหนึงซุมนี้ออกลูกเด้นี่ <laughs> นี่แหละผู้ซื้องัวโค้งนะครับคิดเอาเด้อครับพี่น้อง เอาตัวนี้จักบาทก็ครับ
ตอนนี้ห้องไว้สิบเจ็ดห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับป้าดมาหอดสองหมื่นเด้อตัวพี่น้อง
บ่ฮอดสองหมื่นจากตู
เอามันเสียของขาลมก็บ่เสียดายดอกครับพี่น้องราคานี้ นี่ล่ะถ้าเราผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยง เอา
ไว้เบิดมือเห็นบ่
เสียของขาพันลงหนองน้ำหมอมาปาดยังได้หมื่นหาคือเก่าอยู่
เออ
บ่ขาดทุนสำเร็จให้โลดดอกพี่น้องเอาผู้ใดสนใจนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ราคาห้องซื่อนะครับยังต่อรองได้แข้งขาประกันบ่ครับ
ประกันค่ะ
ประกันให้นะครับพี่น้องนี่ล่ะทุกถอนเอามาคืนกันโลดพี่น้องอยู่ตลาดนี่ล่ะ
บ่ประกันแต่ท้อง
บ่ประกันตะท่อง คันท่องก็โชคดีไปเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาเบอร์โทรติดต่อครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
แปดสี่หกสี่
แปดสี่หกสี่นะครับผมเอา ห้อยยังครับ
สวัสดีครับ
ห้อยติ๊กนะครับอยู่หน้ามนต์ด้วยกันเนาะครับเนาะ
คุณนามนครับ
อยู่หน้ามนต์นะครับผมผู้ใดสนใจเมียโค้งงามๆนะครับ บ่แม่นงัวหน่อยเด้อครับพี่น้องตัวนี้บ่หลุดร้อยสี่สิบเด้อครับพี่น้องนะครับผม ราคาห้องนะครับมาต่อรองเอานะครับสองตัวให้เพิ่นจักบาทนะครับ โอ้พอซื้อเด้อครับพี่น้องราคานี่ งัวตัวละหมื่นกว่าบาท เอา มีตัวไอ้ของเรา
นี่เลย สี่ตัว
สี่ตัวโอ้ จะบาทตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สาวเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาห้อง
ครับผม
ผสมไปพี่
บ่เลย
บ่ทันผสมนะครับขายเนื้อเนาะ
แม่น
ขายเนื้อนะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทราคาห้อง ต่อรองได้เนาะครับ
ตัวลองได้
ต่อรองได้นะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดสนใจ
จ้อยสองหมื่นห้า
อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับผม เคยมีลูกไว้ครับตัวนี้
มันได้ลูกตัวนึงหรอ
น่าจะเคยมีลูกตัวหนึ่งกันเนาะ
เขาก็ซื้อกันมา
นะครับ โอ้ยเป็นอ้วนๆนะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขายเนื้อได้ครับพี่น้องราคาเนื้อราคาอิงเนื้อ สำหรับผู้ใดอยากได้งัวไปใส่การใส่งานนะครับ สองหมื่นกว่าบาท ตัวเมียโค้งกี่บาทก็ได้ สองหมื่นห้าพันบาทตัวนี้ใหญ่เด้อครับพี่น้องสูงประมาณร้อย สี่สิบห้าบวกนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้แยกลูกเอาไหมเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้แยกลูกใหม่ๆเด้อครับพี่น้อง แยกลูกใหม่ๆ สองหมื่นห้าพันบาทราคาห้อง ต่อรองกันได้นะครับสำหรับพี่น้องเขาสนใจอยากได้ไปเลี้ยง แข้งขาประกันเนาะนะเนาะ ตัวงามใช่ไหมครับนี่
ตัวนี้เปิดสามพันเลย
สามหมื่นสาม สามหมื่นสามพันบาทขายเนื้อก่อนเนาะครับขายเนื้อกันนะครับสามหมื่นสามพันบาทนะครับขายงัวเนื้อพี่น้องรับชมนะครับเพื่อผู้กำลังอยากขายออกนะครับงัวอยู่ขอกอยู่หลังคือว่าขึ้นจักเทียเทียคืออ้วนอ้วนขึ้นคักเทียนะครับ เอานี่ละเบิ่งราคานะครับราคาห้องนะครับพี่น้อง ก็ต่อกันได้อยู่นะครับงัวเนื้อต่อกันได้นะครับ พี่น้องอยากขาย บ่ตัวหน่อยนะครับพี่น้องงัวเนื้อสามหมื่นสาม
ยังไงเด้
เบิ่งเนี่ย
ตามห้อง
เบิ่งดากมันเนี่ย บ่หน่อยนี่งัวเนื้อสามหมื่นสาม เอานี่ล่ะผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับอยากได้งัวไปใส่การใส่งานนะครับส่งฮอดหน้าบ้านด้วยกันเนาะน่ะเนาะ
ตรงคือกัน
ส่งคือกันนะครับคนบ่ไกลหลาย
รุ่นน้อย สองห้าแยกลูกไปแล้ว
สองหมื่นห้าพันบาทนะครับแยกลูกคือกันเนาะตัวนี้
ลูกธรรมชาติ
แยกลูก แต่ว่าตัวนี้เป็นงัวหัวโล้นธรรมชาตินะครับพี่น้องส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบกว่าๆนะครับบ่สูงหลายปานใด อ่ะนี่ล่ะ นิสัยเชื่อง สองหมื่นห้าพันเนาะนะเนาะ สองหมื่นห้าพันบาทราคาห้อง ต่อรองกันได้คือเก่าสำหรับพี่น้องที่สนใจอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถมีลูกได้กัน นะครับพี่น้องเป็นงัวแยกลูกออก ใหม่ๆนะครับเบิ่งบั้นท้าย อ่ะ เบิดแล้วเนาะเนาะเบิดแล้วนะครับเอาเบอร์โทรติดต่อครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งห้า
ศูนย์หกหกห้า
ศูนย์หกหนึ่งห้า
โอ้ศูนย์หกหนึ่งห้านะครับพี่น้องเอา หน้ายังครับ
นิรันดร์
หน้านิรันดร์นะครับอยู่น้ำมนต์นะครับผมผู้ใดอยากได้งัวเนื้อ
นิรันดร์นิรันดร์นามน
งัวจังใดนะครับสั่งจองกันเข้ามาได้เนาะ
ได้ได้ได้
นะครับผมผู้อยู่ใกล้อยากได้ใส่การใส่งานนะครับลูกแต่งงาน พอบวชให้เมียใหม่นะครับ
เนี่ย
<laughs> เอา ขอบคุณหลายๆครับนามันๆเด้อครับผมนะครับ เอา เอาพี่น้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เบิ่งราคางัวกันไปคร่าวๆนะครับตลาดมันงัวบ่หลายนะครับก็พอไทยพี่น้องรับชมนะครับผม เอาสำหรับผู้ใดนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนี่ยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เบาในคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้อง ครับดันช่องให้มัน <coughs> กลางๆนะครับผมให้เบามีกำลังใจในการถ่ายให้พี่น้องรับชมนะครับผม อนาคตอยากชมสายหูอยากเบิ่งสายไทยกีนะครับคันมีก็สิถ่ายให้ชมนะครับพี่น้องนะครับผม เอาติดตามกันไปเรื่อยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคนทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้บอยสิจากลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปนี้บอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม